แล้วก็ช่างหน้าช่างผมพอตอนที่ สรพงษ์เข้าเออช่างหน้าผมวิ่งไปดูหน้านักแสดงเลย ระหว่างที่เขาคุยกัน ก็ให้ไปทางหน้า
น้องไปซ้ายนิดนึง ไปซ้ายนิดนึง
ไม่ใช่เดินไป
เดินไป
ไม่ใช่ครับ
กล้องไม่เห็นเรานะ
2 4 3 2
กล้องคนใครเห็นไหม
ตรงนี้เล่น ซูมเข้า ตรงนี้เล่นเข้าไปนี่เลยนะ
ตรงนี้5 4 3 2เดินไปที่เราค่ะ ไม่ใช่ นั่นแหละ5 4 3 2เดินไปที่เรา
ครับท่าน
ขอบคุณครับ ครับท่าน
ครับ
นะคนนี้พอ5 4 3 2เดินไปเสื้อผ้าเรียก5 4 3 2เอ้ยหนุ่มมานี่ดิ ครับ เราเปลี่ยนชุดนะ
ท่านครับ
ยังก็คือเดี๋ยวเขาว่าห้องนี้นะนี่นะ
ไม่แตกไม่ว่าอะไรนะ
อยู่นอกก่อน
พี่ชาย
เดี๋ยวเราเดินเข้าไป
โอเคมา
พี่ผมเล่นตอนไหน
ยัง
ใช่ไหม
พี่มองเลย
ครับผม
ครับนะครับตอนนี้เขาแค่บีบเฉยว่าให้เล่นยังไงครับให้กล้องทำอะไรอยู่ครับโอเคนะครับ พร้อม เทปครับ เทปครับ4 3 2
ตอนที่เดี๋ยว เขาเล่นเราค่อยซูมเข้าไปนะเขาเล่นซูมเข้าไปแล้วพอตอนนี้เล่นก็แทนมานี่นะ
ครับ
เสร็จแล้วโอเค
ครับ ขออีกทีครับ
น้องเข้าก่อน
แล้วผมพูดว่าเสร็จ
น้องถือน้ำ
ครับ
เสร็จแล้ว
แล้วคุณ
ก็คือท่านครับ
อ้าว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเหรอ
ผมจะมาลาท่านกลับก่อนครับ
พร้อมนะครับ เทปครับ4 3 2
เดี๋ยวพอทางนี้เล่น คุณก็ซูมเข้าไป แล้วก็พอเริ่มตรงนี้อันนี้ก็คุณก็แพนจากนี่มานี่ นะ
ท่านครับ
เอาเอง เสร็จแล้วเหรอ
ครับผมจะมาลาท่านกลับก่อนครับ
แล้ว ตอนนี้ยังนอนอยู่ที่วัดหรือเปล่า
ใช่ครับ
กว่าจะไปกว่าจะมา ลำบากแย่เลยเอางี้ไปขนของมาแล้วย้ายมาอยู่กู นะ กูได้ใช้งานสะดวกสะดวก
ครับท่านขอบคุณมากครับ
ครับครับ ดันราว
ลงมาให้มัน
เอ้พอมาดูเยอะๆเอาเยอะ
ไม่ต้องเอาครับ ไปวางนู่น
แค่นั้นก็ได้ เอามาพร้อมครับ
แล้วคุณไม่ต้องขยับตัวมากนะ
เอ๊ะครับ4 3 2
เดี๋ยวพอทางนี้เขาเล่นใช่ไหมคุณก็ซูมเข้าไปซูมเข้าไปแล้วพอทางนี้เริ่มเล่นคุณก็แพน ทางนี้เริ่มเล่นแพน
ท่านครับ
เอาเอกเสร็จแล้ว
ครับผมจะมาลาท่านกลับก่อนครับ
แล้วตอนนี้ยังนอนอยู่ที่วัดอยู่ป่ะ
ใช่ครับ
กว่าจะไปกว่าจะมาลำบากแย่เลย เอางี้ มึงไปขนของ แล้วย้ายไปอยู่ กูจะได้ใช้งานสะดวกสะดวก
ครับท่านขอบคุณมากครับท่าน
ครับครับ ลำดับต่อไป 14
ตัวสูงไม่หายใจแล้วครับ
ไม่เอา แต่ต้อง
ก็คงลงเลย
ซ้อม
ผมอยู่ในธรรมศาสตร์
อย่างนั้นมันนี่
จะมีงานนี้มั้ง
ฉากต่อไปเดี๋ยวมีการโดดน้ำ
พอครูสั่งให้กระโดด
เดี๋ยวพอครูสั่งให้กระโดด
ไม่หยุดเลยสองที่ไม่หยุดเลย
ได้ครับ
ผมยังมีการอังคารพุธมี3 วันที่คอมของครู วันอังคารพุธก็เสาร์
ยังไม่พยายาม แค่งงว่า
ผมแค่เกรงใจ
มาซ้อมนะคะ
มาซ้อมกล้องทีนะ
สมมุติ นะ
พร้อมนะครับ4 3 2
เดี๋ยวก็จะยืนตรงนี้นะแล้วคุณก็แพ้เข้าไปแล้ว
สวัสดีครับท่าน